ก่อนหน้านี้พวกเราอยู่ที่กรุงเทพนะคะ มาที่เนี่ยก็คือชอบทะเล ไปมาก็มาทำธุรกิจอยู่ที่นี่มาเปิดร้านคาเฟ่นะคะ ชื่อ Happy Camper ก็เปิดไปเปิดมามันขึ้นลงกรุงเทพบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อบ้าน ก็เลยเป็นที่มาของบ้านหลังแรกของเราค่ะ พยายามจะแบบหา reference แล้วก็แบบที่ชอบอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆก็ไม่รู้ว่าแนวไหนเหมือนกัน แต่คือเหมือนแบบ มันเป็นแบบความชอบส่วนตัวเนาะ แล้วมันก็เลยเหมือนแบบว่าออกมาเป็นแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ
ใช่ ก็คุยกับตัวคนดีไซเนอร์เขาอยู่ว่าเราต้องทำคอนเทนต์เนาะอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้ว layout บ้านเนี้ยครัวไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับแล้วทีเนี้ยพอดีไซเนอร์เขาดูเสร็จปุ๊บเขามองแล้วว่าแสงอะเวลาช่วงบ่ายเนาะแสงมันตกมาจากทางนู้นก็กลายเป็นopen kitchen เป็นครัวใหญ่ที่เราสามารถถ่ายงานได้แล้วมีแสงตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับโดยที่เราสามารถใช้แค่ไฟ fill light มาเติมแค่ดวงถึง2ดวงก็ถือว่าเราก็โอเคแล้วครับ 80% แทบจะอยู่บ้านตลอดครับทั้งถ่ายงานเสร็จแล้วก็ตัดต่อทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลย
ก็คือจะบอกคนออกแบบว่าขอให้แบบถ่ายรูปได้ทุกมุมของที่บ้านเลย
ใช่
หลักๆอันนี้มุมครัวจะเป็นมุมของอุ้มซะส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นครัวในฝันเลยที่แบบอยากได้แบบนี้แบบนี้ทุกอย่างวัสดุทุกอย่างก็คือจะเลือกเองทั้งหมดอะค่ะ แล้วก็จะเป็นให้คนออกแบบช่วยออกแบบอีกทีหนึ่งว่ามันเหมาะไหมสีมันหลุดไหมอันนี้มันได้ไหมอะไรเงี้ย
ตอนแรกเราก็ไม่ได้รู้จัก Tostem เนอะเพราะเราก็ไม่เคยแบบซื้อบ้านอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นหลังแรกจริงๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งเนอะที่ตอนนั้นเราตัดสินใจซื้อเพราะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยวัสดุมันดีตั้งแต่ใช้มาก็คือปัญหาแทบจะไม่มีเลยน้อยมากแล้วเขาออกแบบมารายละเอียด detail เขาเยอะครับอย่างผู้บานประตูเนี่ยจะมีจุดล็อก หลายจุดเลย แบบล็อกได้ทั้งข้างล่างล็อกได้ทั้งข้างบนหรือล็อกแม้แต่เป็นก้านเราใช้เป็นแบบสวิตช์ดันขึ้นดันลงก็ได้แล้วก็ตัวพวกมุ้งลวดอะไรอย่างเงี้ยสามารถยกขึ้นมานิดเดียวครับก็สามารถถอดไว้ทำความสะอาดได้เลยก็ถือว่าสะดวกมากๆ
ส่วนตัวรู้สึกแบบประทับใจมากกับประตูเปิดปิดที่อยู่หน้าบ้าน คือมองด้วยตานึกว่ามันเป็นไม้ แล้วเอาจริงๆคือน้องชามอ่ะย้ายมาที่บ้านเนี้ยตอนอายุ2ขวบ ถ้าเป็นประตูอื่นน่าจะพังไปแล้ว
ใช่
คือเด็กเขาไม่มีการระวังอยู่แล้วเนาะ วิ่งแบบกระแทกไปกระแทกมา ซึ่งประตูยังดูใหม่ คือแทบจะไม่มีรอยเลยเหมือนของใหม่ตลอดแบบ5ปี
ใช่ยังแน่นอยู่เลย
รู้สึกว่าใช้ไปอีก5ปีก็น่าจะยังสภาพนี้ ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันคุ้มค่ากับการใช้งานมากๆ
ตั้งแต่อยู่มาน้องทำยังไม่เคยทำชิ้นส่วนไหนของ Tostem พังแล้วก็ยังไม่เคยมีชิ้นส่วนไหนทำให้เขาบาดเจ็บด้วยครับโดยเฉพาะประตูที่ตอนแรกเราคิดว่ามันแบบมันจะหนักไปหรือเปล่าสำหรับเด็กอ่ะซึ่งจริงๆมันใช้งานง่ายมากเลยผลักก็คือแบบเปิดได้เลยคือมันสะดวกมากเด็กก็ใช้งานสะดวก
แล้วหลังจากที่เราใช้ไปเรื่อยๆจนวันนี้5ปีก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแข็งแรงแล้วก็มันเข้ากับ
สวยเข้ากับบ้าน
ใช่เข้ากับอะไรได้ง่ายเลยรู้สึกดีมากที่ได้ใช้ค่ะ
ใช่ ใช่